สวัสดีค่ะ บริษัท PNPSCIENCE นะคะ วันนี้จะมาสอนการตั้งค่าตัว datalogger แบบกระดุมตัวตัวนี้ ibutton นะคะ เริ่มแรกเนี่ยก็คือต้องต่อตัว ยู เอส บี กับสายเข้ากับตัวกระดุม แล้วก็เชื่อมกับคอมพิวเตอร์ก่อน โปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือโปรแกรมตัวนี้นะคะ OneWire Viewer การลงโปรแกรมตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟรีดาวน์โหลด สามารถดาวน์โหลดจากหน้าเว็บไซต์ของตัว Maxim หรือ Copy จากบริษัทเราไปได้นะคะ ถ้าซื้อของเราไป ทีนี้เมื่อต่อตัวกระดุมกับเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คลิกเข้าไปในตัวโปรแกรม อันนี้จะเป็นรหัสต่างๆของตัวเครื่องนะคะ หน้าตาของโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะคะ ตามตารางด้านหลัง บรรทัดหนึ่งบรรทัดที่หนึ่งเนี่ย เป็น serial ของตัวสาย ยู เอส บี ส่วนบรรทัดข้างล่างเป็น serial ของกระดุม เริ่มแรกเลยถ้าซื้อกระดุมไปใหม่เนี่ยนะคะ ให้ไปที่ clock แล้วกด synchronize clock พี ซี time เพื่อตั้งค่าของเวลานะคะของกระดุมกับคอมพิวเตอร์ให้ตรงกัน จากนั้นไปที่ Thermochron สถานะตอนที่เรายังไม่ใช้งานเนี่ยจะเป็น false นะคะ ทีนี้ในการตั้งค่าให้ไปที่ start new mission แล้วกด synchronize real time clock บรรทัดที่สองเป็น sampling rate ก็คือคุณลูกค้าอยากเก็บตัวอย่างทุกๆกี่นาทีก็สามารถเลือกได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นาทีนะคะ สมมุติเราจะเก็บทุกๆ หนึ่ง นาที ก็ให้พิมพ์ หนึ่ง บรรทัดที่สอง mission start delay หมายความว่าอย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าจะต้องการเก็บงานเลย ให้คลิกศูนย์ให้พิมพ์ศูนย์หมายความว่ามันจะเก็บงานให้ทันที แต่ถ้าสมมุติอีก ยี่สิบ นาทีค่อยเก็บ ก็พิมพ์ ยี่สิบ แล้วเดี๋ยวผ่านไป ยี่สิบ นาทีมันจะเก็บค่าให้เรา ตารางถัดมา enable rollover ความหมายก็คือว่าถ้า memory เต็มมันจะถ้าเราติ๊กนะคะ ถ้า memory เต็มมันจะไปเมมทับค่าที่หนึ่งที่เราเมมไว้ แต่ถ้าเราไม่เลือกมันจะไม่เมมทับก็คือจะหยุดแค่เอ่อ data ตัวสุดท้าย ข้อมูลตัวสุดท้าย แล้วก็ตรงนี้เป็นตารางในการตั้งค่า temperature low alarm กับ high alarm ซึ่งปกติแล้วคุณลูกค้าจะไม่ค่อยได้ตั้งกันเพราะว่ามันไม่ได้โชว์อะไรให้เรา ตัวนี้ไม่มีหน้าจอโชว์นะคะ ทีนี้สมมุติเราต้องการเก็บเลยก็ให้เลือกศูนย์ จากนั้นกดโอเคค่ะ มาดูตาราง status นะคะ มันจะเปลี่ยนจาก false เป็น true ก็คือตอนนี้มันจะเริ่มทำงานแล้ว แล้วก็จะมีบอกว่า mission จะ start ตอนไหน sample rate เท่าไหร่ เก็บค่าได้เท่าไหร่แล้ว ได้ sample เท่าไหร่แล้วนะคะ เมื่อเราเสร็จตรงนี้เราก็ออก แล้วก็เอาตัวกระดุมไปใช้งานได้เลยนะคะ